อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ก็เช้านี้ครับ อากาศที่บ้านผมก็เริ่มแบบ เริ่มมีความหนาวเย็นนะ คือฝนฝนยังปลอยๆเบาๆนิดๆ แต่ว่า อ่าดูแล้ว เหมือนอยู่เขาใหญ่อะมีหมอกมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เริ่มอากาศหนาวแล้วก็ระวังเรื่องความให้ความอบอุ่นร่างกายนะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้อากาศหนาว อากาศแบบหนาวบ้างชื้นบ้างร้อนบ้างเนี่ยบางทีจะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้กันด้วยนะครับผม วันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการล้างผักครับ ก็ต้องบอกว่าอาหารที่จะมีประโยชน์กับเราเนี่ยมันก็ต้องเป็นพวกผักผลไม้ใช่ไหมก็คืออาหารสี่ส่วนในหนึ่งจานนี่นะมีสี่ส่วนนะครับหนึ่งส่วนเป็นคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกข้าวพวกขนมปังนะครับอีกหนึ่งส่วนเป็นโปรตีนก็คือเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับถ้าไม่มีมันได้ก็จะยิ่งดีและอีกสองส่วนเนี่ยก็คือผักกับผลไม้นะครับสามมื้อเนี่ยก็กินแบบนี้แหละไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผักผลไม้เนี่ยจึงเป็นอาหารหลักๆของเราดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทานเข้าไปปุ๊บ แล้วมันมีสารพิษอยู่อ่ะมันก็จะทำให้เป็นไงครับร่างกายเราแทนที่จะได้รับประโยชน์เต็มที่กลับเอาสารพิษเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการล้างผักผลไม้อย่างถูกวิธีอย่างถูกต้องก็จะทำให้ท่านได้รับประโยชน์จากผักผลไม้ไปอย่างเต็มที่และก็เขาเรียกว่าห่างไกลโรคต่างๆเพราะบอกเลยบอกว่ามันไม่ใช่มีแค่สารเคมีนะไข่พยาธิต่างๆนะครับเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับการปนเปื้อนของมือของมือนะครับผู้ขายผู้จับผู้ไปเอามาหรือว่าบางคนก็ไปเลือกที่ตลาดจับนู่นจับนี่นะครับเชื้อไวรัสต่างๆนะครับช่วงนี้ก็ยังมีระบาดอยู่ก็ระมัดระวังก็เกิดจากการที่เราไม่ได้ล้างผักหรือล้างผลไม้ให้สะอาดนั่นเองนะครับวันนี้มาแนะนำสามวิธีนั่นเองนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับง่ายมากเลยก็คือการใช้เกลือนั่นเองครับ ใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำสี่ลิตรนะครับน้ำประมาณสี่ลิตรนะครับเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะและน้ำสี่ลิตรเนี่ยแล้วก็เอาผักผลไม้นี่แก้วมังกรนี่ superfood เหมือนกันนะครับ อ่าอร่อยแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ดีนะครับแช่ในน้ำนะครับนานสิบนาทีหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำสี่ลิตรแช่ในน้ำนานสิบนาทีนะครับสามารถที่จะฆ่านะครับเชื้อต่างๆหรือว่าลดสารเคมีเนี่ยได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะแล้วนะครับและถ้าเกิดเราปอกเปลือกด้วยถ้าเป็นผลไม้เราปอกเปลือกผลไม้บางชนิดเราก็ปอกเปลือกนะแต่ว่าถ้าผลไม้บางชนิดผมก็แนะนำให้กินแบบมีเปลือกก็ล้างให้สะอาดเพิ่มเติมพวกแอปเปิลพวกฝรั่งอะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วกันนะครับแช่น้ำนานสิบนาทีนะครับลดได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูวิธีที่สองกันบ้างอันนี้จะเหนือขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับและเป็นวิธีที่ง่ายเลยนะครับ วิธีที่สองเนี่ยก็จะนำผักผลไม้นะครับถ้าเป็นผักนะครับก็จะเด็ดใบต่างๆเด็ดใบเนี่ยครับหรือว่าทำให้มันแบบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับแล้วแช่น้ำนานสิบห้านาทีนะครับการแช่น้ำเฉยๆเนี่ยลดนะครับพวกสารเคมีเนี่ยได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังไม่พอครับเรานำพวกผักที่เราเด็ดแล้วเนี่ยนะครับที่จากแช่น้ำเนี่ยนะครับไปล้างน้ำผ่านแรงๆแล้วใช้มือขยี้ด้วยนะไม่ใช่ปล่อยน้ำผ่านไปเรื่อยๆต้องใช้มือแบบถูๆถูๆถูๆนิดนึงนะครับอีกสองนาทีนะครับจะเพิ่มจากการที่ลดสารเคมีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเป็น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับก็สามารถที่จะ ได้ผักผลไม้ที่สะอาดมากขึ้นและถ้าเกิดเป็นผักเนี่ยเราไปทำเขาเรียกทำอาหารด้วยความร้อนสูงในระดับหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยแทบ หมดไปเลยนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับมาต่อกันที่เทคนิคที่สามครับอันนี้สะอาดสุดๆเลยอันนี้คือเทคนิคที่สะอาดมากๆนั่นก็คือการใช้เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนั่นเองครับใช้เบกกิ้งโซดาเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะผสมนะครับน้ำอุ่นยี่สิบลิตรนะถ้าเกิดท่านจะลดปริมาณลงมาเป็นน้ำอุ่นสิบลิตรท่านก็ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ลดอัตราส่วนลงมานะครับแช่นานสิบห้านาทีนะครับแช่นานสิบห้านาทีจับเวลาไว้เลยนะครับแล้วนำมาล้างน้ำสะอาดซ้ำหรือแช่น้ำสะอาดซ้ำถูๆซะหน่อยนะครับลดสารเคมีปนเปื้อนได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเราล้างเสร็จเนี่ยผลไม้ที่เราชอบทานทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะสะอาดสดใสนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างสุดๆก็ขอให้ท่านทานผักผลไม้อย่างมีความสุขและปลอดภัยได้ประโยชน์สูงสุดทุกคนครับบ๊ายบายครับ